2ซึ่งจะมีเงินรางวัลมูลค่า 6,000 บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทีม หนุ่มดอกเข่ง ดงดอนดอนสวัสดิ์ค่ะ โอ้โห เชิญเลยค่ะขอตัวแทนก่อนเลยนะคะตัวแทนค่ะตัวแทนอยู่ไหนจ๊ะ เชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ รับมอบเนี่ยจะได้รับเนี่ยเงินรางวัลมูลค่า 6,000 บาทค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะลำดับต่อไปค่ะเราจะทำการประกาศรางวัลชนะเลิศ มีเงินรางวัล 10,000 บาทค่ะ และ รางวัลชนะเลิศสำหรับการประกวดกองยาว ได้แก่ ทีม กลองยาวประยุกต์สะพานทอง แต่เราจะขอทำการมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อนซึ่งมีเงินรางวัล 8,000 บาทค่ะและรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม กองยาวบ่าววังให้ค่ะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ สุดหล่อของเรานั่นเองนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและทุกทีมเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวมกันนะคะเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ สมาชิกทุกท่านเตรียมตัวนะคะ
แกนที่สอง
สุดหล่อมองกล้องหน่อยลูก นี่เยี่ยมโอ้น่ารักมากเก่งมากนะคะเยาวชนของเรานะคะ และขอเรียนเชิญค่ะรางวัลชนะเลิศค่ะด้านบนเวทีเลยค่ะ กลองยาวประยุกต์สะพังทอง มาทั้งทีมก็ได้นะคะเชิญเลยค่ะขึ้นทั้งทีมได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ นี่คือโฉมหน้าของผู้ชนะเลิศนะคะได้รับรางวัลนะคะมูลค่า 10,000 บาทจ้ะ เชิญได้เลยค่ะ ทั้งทีมนักดนตรีทีมนางรำนะคะมาได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ ขึ้นมาให้หมดค่ะนี่คือความภาคภูมิใจนะคะ ของทุกๆท่านนะวันนี้โอ้โหขอบคุณทุกท่านมากๆที่สละเวลาเนี่ยมาร่วมกิจกรรมการประกวดของเรานะคะทุกคนเก่งมากจริงๆนางรำด้านหน้าได้นะลูกนั่งด้านหน้าได้เลยสวยๆโอเค นี่เลย ครบไหมเอ่ย ครบไหมเอ่ย ขยับชิดๆกันนิดหนึ่งนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
โอเค
สะพังทองสะพังทอง
และชมเชยนะคะรองชนะเลิศอันดับ2และรองชนะเลิศอันดับ1เตรียมตัวนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพร่วมกันด้านบนเวทีกับผู้บริหารของเรานะคะ โอเคกล้องด้านหน้าโอเคไหมคะท่านไหนอยากเก็บภาพเชิญได้เลยนะคะนี่คือความภาคภูมิใจนะคะของวัฒนธรรมไทยของเรานะเอกลักษณ์อัตลักษณ์ต่างๆนะที่เรายังคงสืบต่อไว้นะคะทางโตโยต้ามุกดาหารนะคะก็เล็งเห็นนะคะเลยจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ ขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้ง3ท่านค่ะถ่ายภาพด้านบนเวทีกับผู้บริหารแล้วก็ผู้ที่ชนะเลิศนะคะ อย่าเพิ่งไปนะจ๊ะอย่าเพิ่งไปลูกอย่าเพิ่งไปอยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ที่เดิมเลยนะเดี๋ยวคณะกรรมการนะคะจะขึ้นมาถ่ายภาพร่วมนะกับน้องๆด้วยนะคะ ทุกคนอยู่ที่เดิมเลยนะลูก เรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ โอเคหนุ่มๆมาอยู่ฝั่งนู้นด้วยหนุ่มโอเคมาขยับเข้ามา จัดเพื่อความสวยงามนะคะเพื่อความสวยงามโอเคไหม ป้ายชูได้เลยนะลูกป้ายชูได้เลย ขอเรียนเชิญนะคะ ที่2นะคะของเราด้านบนเวทีเลยค่ะ รองชนะเลิศอันดับ1นะคะเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ และ รองชนะเลิศอันดับ2นะคะด้านล่างเวทีได้เลยนะคะและรางวัลชมเชยนะคะด้านล่างเวทีค่ะที่1กับที่2อยู่ด้านบนเวทีนะคะ ที่3นะคะและชมเชยนะคะจะอยู่ด้านล่างนะคะเชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ป้ายจัดเต็มได้เลยนะคะเพื่อความสวยงามนะคะของแต่ละทีมนะคะเชิญได้เลยเชิญเลยค่ะสมาชิกทุกท่านเลยนะคะเราจะถ่ายภาพรวมกันนะคะเชิญเลยค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆทีมด้วยนะวันนี้เก่งมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นวงดนตรีนะคะหรือว่านางรำทุกท่านนะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะที่วันนี้สละเวลามาร่วมกิจกรรมดีๆจากทางโตโยต้ามุกดาหารของเรานั่นเองค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เราอยากจะสนับสนุนนะคะให้ประเพณีสืบต่อไปอย่างยาวนานนั่นเองค่ะ ให้เห็นหน้าทุกคนนะให้เห็นหน้าทุกคนนะ แม่ๆที่อยู่ด้านบนนะคะนั่งชันเข่าได้นะจ๊ะ โอเคด้านนี้หนุ่มๆขยับเข้าหากันนิดนึงนะลูก พร้อมไหมจ๊ะได้ไหมคะในกล้องโอเค นะ โอเค 3 2 1 ขอเฮ้พร้อมๆกันหน่อยได้ไหมคะ 3 2
ขออีกทีครับ1 2 3
เดี๋ยวขออีกช็อตเดี๋ยวขออีกช็อตหนึ่งนะคะเดี๋ยวเติมนักดนตรีนิดนึงนะคะแป๊บหนึ่งนะคะขยับมาด้านหน้าเลยจ้ะขยับมาด้านหน้าเลยค่ะเชิญเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
นั่งเลยครับ
โอเค ป้ายนะคะขอชูป้ายขึ้นนิดนึงคุณแม่จ๋ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ2แม่ยกนิดนึงจ้ะโอเคชมเชยด้านหลังยกขึ้นนิดนึงให้เห็นป้ายรางวัลนิดนึงนะจ๊ะให้เห็นป้ายรางวัลกันนิดนึงนะคะ
คุณแม่
ด้านหลังคุณพี่จ๋า รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะคะนิดนึงโอเคจะได้เห็นป้ายกันทุกคนครบนะคะ เรียบร้อยไหม แม่ขยับมาด้านนี้ได้เลยจ้ะ
ได้แล้ว
โอเคได้ไหมคะได้แล้วนะพร้อมแล้ว3 2 1เย้
ขออีกทีครับ1 2 3
น่ารักมากๆเลยนะคะนี่เลยกดไลค์กดไลค์นะคะ เรียบร้อยนะคะขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะคะและขอกราบขอบพระคุณดร.อีริกนามประกาศกรรมการบริษัทโตโยต้ามุกดาหาร 1993 ผู้จำหน่ายโตโยต้าจำกัดนะคะ